สวัสดีครับ กลับมาพบกับโอ๊คช่อง ioak นะครับ วันนี้ผมก็แวะมาทักทายแฟนๆในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมก็ได้ของชิ้นหนึ่งนะครับ จะมารีวิวให้ดูนะครับ หลายๆคนอาจจะมีแล้วก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยก็มีมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้เอามารีวิวให้ชมนะครับ เพราะว่าผมต้องลองเอาไปเล่นก่อนนะครับ ว่ามันใช้งานดีหรือเปล่า วันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่ามันน่าใช้งานมากน้อยเพียงใดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันคืออะไรนะครับ ตามไปดูของที่ผมจะนำมารีวิววันนี้นะครับ ก็คือเจ้านี่นะครับ นี่มือถือนะครับ iPhone นะครับ รุ่น เอส อี สอง นะครับผมทำไมผมถึงเอาตัวนี้มานะครับ เพราะว่า หนึ่ง จอมันเล็กนะครับ แล้วก็จับถนัดมือนะครับ และที่สำคัญนะครับเอ่อไอตัวที่มันจอเล็กเนี่ย มันยังให้ความแรงนะครับ เท่ากับ iPhone สิบเอ็ด เลย ไม่ใช่ว่าจอมันเล็กนะครับ แล้วก็จะไม่แรงนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยจอมันแรงมากนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาเป็นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ เพราะว่า หกสิบสี่ นี้น่าจะไม่พอใช้เท่าไหร่นะครับ ถ้าสมมุติใช้งานจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันเลยนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวจะเปิดกล่องกันนะครับ ข้างในนี่ฮะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีพวกการ์ดต่างๆนะครับ ที่เขาให้มา ตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ Product Red นะครับผม ตัวนี้เห็นเขาว่ากันว่ารายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปช่วยเหลือคนที่ประสบกับโรคโควิดทั่วโลกนะครับผม ตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค ก็ประมาณนั้นนะครับ ส่วนของอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็จะมีหัวชาร์จนะครับ ก็ให้เป็นแบบหัวชาร์จปกตินะครับ ชาร์จไม่เร็วนะครับ แล้วก็หูฟังนะครับผม แล้วก็สายชาร์จ มีในกล่องก็มีแค่นี้เองนะครับ นี่มีแค่นี้เอง นี่ก็คือหน้าตาของเจ้า iPhone SE สอง ของผมนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ อันนี้ผมใส่เคสนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดเคสให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค นี่ข้างหลังนะครับ เป็นวัสดุเหมือนกับกระจกหรือเปล่านะครับ ไม่พลาสติกก็กระจกนี่แหละ ผมก็ไม่ได้หาข้อมูลอะไรไว้ แต่ว่ารีบเอามารีวิวให้เพื่อนๆชมกันต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็นะฮะภายในก็เป็นระบบสแกนลายนิ้วมือ อันนี้ง่ายมากๆเลยนะครับ เพราะว่าอ่าตอนนี้มันเป็นช่วงโควิด เราจะใส่แมสกันเยอะเนาะ บางทีมันสแกน Face ไอ ดี ยากหน่อย ต้องดึงถกไปถกมาเงี้ย ผมก็เลยต้องหาตัวที่มันสแกนลายนิ้วมือได้นะครับ โอเค ในส่วนของ เอ่อความเร็วนะครับ ต้องบอกว่ามันเร็วมากๆเลยนะครับ แล้วก็เล่นอะไรลื่นปื๊ดเลยนะครับ แบตอาจจะน้อยไปหน่อยนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็สามารถเล่นเกม ที่ ใช้กราฟิกเยอะๆได้ สบายอยู่นะสำหรับผม เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเน้นเน้นเล่นเกมเท่าไหร่ แต่ว่าลอง test ดูแล้วก็โอเคมากๆเลยนะครับผม เอ่อในส่วนของตัวนี้ที่ผมนำมานะครับ เป็นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะมีขนาด สาม ความจุนะฮะ ก็มี หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ราคาก็ไล่กันไปเลยครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับสำหรับ หกสิบสี่ กิก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย และสุดท้ายก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับ สองหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับผม เอ่อผมก็อยากจะแนะนำนะครับว่า ราคามันต่างกันไม่เยอะ แนะนำเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เลยจะดีกว่านะครับ สามารถ จัดสรรใช้งานได้สะดวกมากกว่านะครับ แล้วก็ในส่วนของสเปคนะครับ เดี๋ยวผมจะดูให้นิดนึง หน้าจอเนี่ยเป็น ไอ พี เอส ขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับ เป็น Retina เอช ดี นะครับผม ขอบเขตสี ดี ซี ไอ พี สาม นะครับ ชิปประมวลผลใช้เป็น Apple เอ สิบสาม Bionic นะครับผม แล้วก็วัสดุเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับ ระบบปลดล็อกก็เป็น Touch ไอ ดี อย่างที่ผมทำให้ทุกคนเห็นนะครับผมนี่ปุ่มกดนะครับผม นะครับข้างหน้าก็เป็น FaceTime เอช ดี นะครับผมเอ่อรองรับการใช้งาน สอง ซิมเลยนะ ตัวนี้ตัวหนึ่งเป็นซิมการ์ดธรรมดานะครับ อีกอันนึงเป็น eSIM นะครับ eSIM เนี่ยจะต้องไปติดต่อที่ ศูนย์บริการนะครับของเครือข่ายมือถือนั้นๆ อีกทีนะครับผม แล้วก็กันน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ ที่ความลึก หนึ่ง เมตรนะครับ นาน สามสิบ นาทีเลยนะครับ แต่ว่าก็ไม่แนะนำให้เอาไปจุ่มน้ำหรือว่าเอาไปดำน้ำอะไรแบบนี้นะฮะ ถ้าเป็นละอองฝนธรรมดาเนี่ย หรือว่าโดนน้ำ หล่นลงมาใส่หรือว่าจุ่มน้ำนิดนึงเนี่ยอาจจะไม่เป็นไรนะครับผม โอเค Wi-Fi เป็น Wi-Fi หก นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวมันเองเนี่ยสามารถใช้ เอ่ออะแดปเตอร์ชาร์จเร็วได้ด้วยนะ ผมลองใช้ดูแล้วโอ้เต็มไวมากๆเลยนะครับ ยังไงก็เอ่อลองไปหามาเสริมดูอีกทีนะครับ เพราะว่ามันช่วยให้เราแบบ คล่องตัว มากขึ้นนะฮะ เพราะว่าเวลาเราชาร์จกับสายชาร์จตัวธรรมดามันเนี่ยมันจะช้าหน่อยนึงนะฮะ ตาม คุณภาพของมันนะครับผม เอ่อก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคลิปนี้ก็ แค่อยากจะเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่องผมได้ได้ได้ดูกันนะครับ ว่ามันเป็นมือถือที่น่าใช้เช่นกันนะครับ ถึงแม้ว่าเอ่ออีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยจะมี iPhone สิบสอง ออกมานะครับ แต่ iPhone สิบสอง ก็จะมีหน้าจอที่ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็จะเป็นเอ่อ Face ไอ ดี เนาะเวลาปลดล็อกแล้วมันก็จะต้องถอดแมสถอดอะไรเวลาเราออกไปข้างนอก แต่ตัวเนี้ยมันยังให้ Touch ไอ ดี อยู่ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ง่ายนะครับ เวลาเราอยู่ในใส่แมสนะฮะ เราก็สามารถที่จะปลดล็อกหน้าจอด้วยนิ้วเราเท่านั้นเองนะครับผม ในส่วนอื่นๆ ถ้าใครใช้ iPhone อยู่แล้ว ผมว่ามันครอบคลุมทุกอย่างนะครับ เพราะว่า ตัวนี้สเปคมันแรงเท่า iPhone สิบเอ็ด เอ่อ ตัว ปัจจุบันนี้เลยนะครับ ก็แค่จอมันเล็กลงนะครับ หรือเอ่ออีกอย่างหนึ่งก็คือหน้าจอมันอาจจะไม่ได้แบบ คุณภาพเท่ากับ iPhone สิบเอ็ด หรือ สิบเอ็ด Pro Max อะไรพวกนี้นะฮะ แต่ว่า ในเรื่องของ ระบบอะไรพวกนี้ต้องยอมรับว่า Apple เนี่ยทำระบบได้แบบเสถียรมากๆเลยนะฮะ ก็ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาและเป็น iPhone ที่ถูกที่สุดแล้วนะครับ ที่เคย นำมาจำหน่ายนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่เอามารีวิวให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นน่ะ เดี๋ยวผมจะนำ มารีวิวให้ดูนะครับ เพราะว่ามีสินค้าหลายชิ้นเลยที่อยู่ที่บ้านยังไม่ได้นำมารีวิวต้องขออภัยด้วยเนาะว่าช่วงนี้ออกคลิปช้าหน่อยเพราะว่าติดธุรกิจบางอย่างที่ต้องเร่งจบงานให้เสร็จไวๆนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ